คำถามถัดไปบอกญาติเราถูกไล่ออกจากงาน ซึ่ง ญาติเรามองว่าเป็นการไล่ออกอย่างไม่เป็นธรรม ตัวเขาก็พยายามข่มใจไม่ให้แค้นด้วยธรรมะ แต่ทำใจไม่ได้ ยิ่งแค้นหนักเข้าไปอีกนะคะ จะมีวิธีการหยุดความแค้นอย่างไร หากเราถูกไล่ออกแบบไม่เป็นธรรม ในโลกนี้เนี่ยค่ะ มันไม่มีอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นธรรม เพราะว่าใจของเราเองเนี่ยเราก็ยัง ไม่ได้เป็นธรรมแท้ เราก็ยังมีอัตตาของเรา และเราก็ยังคิดว่าอะไรที่เราทำเนี่ยถูกเสมอ ถ้าเผื่อสิ่งที่เราได้มามันไม่ตรงกับ กิเลสของเราเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมทั้งนั้นนะคะ ทีนี้ เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าไอ้ที่เราคิดว่ามันเป็นธรรมเนี่ยมันเป็นธรรมจริงๆ แต่ถ้าเราถือตามหลัก ของพระพุทธเจ้าว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอ เพราะอะไร มันคือมรดกที่เราทำไว้ให้เราเอง สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยค่ะ มันเป็นผลของกรรมที่เราทำเอาไว้ทุกอันเลย ไม่มีใครมาบันดาลให้เรา ไม่มีใครที่จะมา บิดเบือนสิ่งที่เราทำได้นะคะ เราได้อะไรมาเนี่ย ถ้าเกิดเรามีตาทิพย์และเราอย่างรู้ได้อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ย เราจะรู้ว่า อ๋อ อันนี้เนี่ยคือเม็ดที่เราหว่านลงไปไว้เอง แล้วมันก็เพิ่งมาออกดอกออกผล ให้เราได้รับผล ทีนี้ถ้าเผื่อเราเข้าใจอย่างนี้เนี่ยค่ะ ที่เราบอกว่ามันไม่เป็นธรรมเนี่ย เราจะไม่คิดละว่ามันเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม แต่เราจะไป นั่งพินิจพิจารณามันว่า เราไม่ชอบสิ่งนี้เพราะอะไร เพราะมัน เป็นสิ่งที่เราคิดว่าไม่ถูกต้อง เราไม่ควรต้องได้รับ เราก็ นึกบอกว่าก็มันมรดกเราทำให้เราเองอะไอ้ตอนที่เราทำเนี่ย เราก็คงไม่มีสติสัมปชัญญะเพียงพอ เราถึงทำอะไรประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย แล้วพอมันเป็นผลเกิดมาเนี่ย โอ้โห เราก็รู้สึกเหมือน โลกถล่มลงมานะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเผื่ออะไรกระทบใจเรา และเราคิดจะเหวี่ยงออกไปเลยเนี่ย เราต้องไม่เหวี่ยงออกไปละ เพราะถ้าเหวี่ยงออกไป ไอ้เรื่องอย่างนี้มันก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะต้องคับแค้นใจว่าเราถูกทำร้ายโดยที่มันไม่เป็นธรรมเลยนะคะ เรารู้ว่าหนทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีอยู่สองแพร่งเท่านั้นละแพร่งหนึ่งคือเปิดโรงงานผลิตทุกข์ อีกแพร่งหนึ่งคือปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8เพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้หรอกว่าไอ้แพร่งอริยมรรคเป็นองค์8เป็นยังไง แต่มันมีสองแพร่งเท่านั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้น ใช้ตรรกะ เราก็หันหลังกลับ180องศาแต่ที่เราจะไปทางนี้เนี่ยเราไปทางตรงกันข้ามเสีย มันก็น่าจะเข้าไปมรรคอะเรายังไม่รู้ว่าไปทางไหนอะแต่เราก็ถือว่าไอ้ที่เราทำทุกทีเนี่ยมันผิดเราเปิดโรงงานผลิตทุกทีเลยมันถึงได้เจอแต่สิ่งที่มันคับแค้นใจอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พอเราตั้งใจ หันหลังกลับไปในทิศทางที่เราไม่เคยไปเนี่ยสติมันจะคมเข้มมากขึ้นเพราะเราไปในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ เราก็จะสังเกตเลยว่าหนทางที่ผ่านไปมันมีแยกซ้ายแยกขวายังไงมันอ้อมยังไงมันคดยังไงมันมีต้นไม้บังอะไรเอาไว้นะคะเราก็จะโอ้สติเตือนตัวทั่วพร้อมเลยครั้งแรกเดินไปเราก็รู้สึกว่ามันยังขรุขระเหมือนเดิมมันยังมีต้นน้ำมันยังมีต้นยาคาเกี่ยวเท้าเราแต่เราก็แข็งใจเดินต่อไปเพราะเรารู้ว่าถ้าไม่ชอบมาพากลเรากลับถูกเราสังเกตเอาไว้หมดว่าผ่านอะไรอะไรอะไรมาบ้าง เราก็พบว่า อีกสักพักหนึ่งไอ้ต้นหนามมันก็หายไปหญ้าคามันก็หายไปไอ้ถนนที่มันขรุขระขรุขระนี่มันเริ่มที่จะมีเป็นคล้ายๆกับว่า เป็นทราย หรือเป็นหินที่มันไม่แหลมนักมันทางมันเริ่มดีขึ้นอะไรต่ออะไรในที่สุดเราก็รู้ว่านะ ทางมันดีขึ้นแล้วก็แต่ก่อนนั้นที่พอเราทำอะไรไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะต้องถูกคนนั้นว่าคนนี้ มีแต่ปัญหาอยู่เรื่อยแต่ตอนนี้ปรากฏว่าทำไปแล้วเนี่ยมันดีขึ้นเหตุการณ์มันทำให้เรารู้สึกหายใจโล่งโถงแล้วก็คนก็ไม่มาลุมว่าเราหรือว่าทำอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นใส่เราอ๋อ มรรคมันถูกต้องละมันเป็นอย่างนี้ เราก็เริ่ม สบายใจกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราทำแล้วเนี่ยค่ะทีนี้พอเราได้หลักอันนี้แล้วเนี่ย พอผัสสะอะไรมากระทบใจเราปุ๊บแทนที่เราจะเหวี่ยงออกไปโดยอัตโนมัติไม่เอาเดี๋ยวมันก็จะเปิดโรงงานผลิตทุกข์อีกแล้ว เราก็หยุดคิดนิดนึงไตร่ตรองหรือหยุดคิดนิดนึงและแทนที่เราจะวิ่งไปอย่างที่เคยวิ่งเราก็หันหลังกลับ180องศาเราก็จะปฏิบัติในสิ่งที่มันเป็นมรรคนะคะ พอคุ้นเคยอย่างนี้เข้าเนี่ยอีกหน่อยหนทางของเรามันก็จะไม่ใช่เปิดโรงงานผลิตทุกข์แล้วเราก็จะไปทางทิศทางที่ถูกต้อง มันก็ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเราจะไปพิจารณาข่มใจไม่ให้แค้นเนี่ยค่ะมันแค้นวันยังค่ำเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเป็นธรรมะเนี่ย มันก็คือสิ่งที่กิเลสของเราพอใจ แต่มันยังไม่ใช่ธรรมะที่แท้จริง เมื่อเราทำไปแล้วผลมันก็ถึงได้เกิดมาทำให้เราไม่ได้อย่างใจอย่างนี้นะคะแต่พอเราเริ่มพิจารณาแล้วเราเริ่มปฏิบัติจริงๆอย่างนี้แล้วเนี่ยค่ะผลที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ใจเราที่เคยคับแค้นใจที่เคยขัดข้องหมองใจที่เคยแค้นเข้าไว้เนี่ยมันคลี่คลายมันสบายแล้วเราก็ ไม่ต้องไปพยายามหยุดความแค้นนะคะเพราะใจที่มันสบายแล้วเนี่ยและสติปัญญามันก็เริ่มมีทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อแต่ก่อนที่เราว่ามันเป็นธรรมเนี่ยจริงๆมันไม่เป็นธรรมหรอกมันยังเป็น กิเลสอยู่เพราะฉะนั้นมันก็ไปทิ่มแทงคนอื่นเขา พอเราคิดได้อย่างนี้เนี่ยค่ะเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อถ้าเรามีสติอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้เนี่ยสติคือทางสายเอกสายเดียวที่จะพาให้เราพ้นทุกข์พอเราจะทำอะไรไป แล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ชอบมาพากลสติมันก็จะห้ามล้อเราเอาไว้แล้วเราก็จะค่อยๆพินิจพิเคราะห์พิจารณาไตร่ตรองหรือถ้าเกิดเรายังไม่แน่ใจเราก็จะตามลมหายใจเราเอาไว้ ให้ใจของเรานิ่งเป็นกำลัง ที่เป็นสมาธิที่ใจที่เป็นสมาธิแล้วพอพิจารณาอะไรมันก็จะพิจารณาได้เที่ยงตรงที่เป็นธรรมนะคะเราก็จะได้แน่ใจว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเป็นธรรมะหรือใกล้ธรรมะเข้ามาแล้ว ครั้งแรกมันก็ยังอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบนะคะแต่มันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตกลงใจของเราที่พยายามจะข่มใจพยายามจะทำยังไงมันก็ยังแค้นอยู่เนี่ยค่ะมันก็จะหลุดไปเองเพราะใจที่มันมีปัญญาแนะสอนแล้วมันเริ่มเห็นสิ่งที่ถูกต้อง มากขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราทำแต่ก่อนที่เราคิดว่ามันเป็นธรรมะแล้วเนี่ยเราก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันเป็นธรรมะปฏิรูปเพราะว่าอีอวิชชามันมาหลอกเราเอาไว้มันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะและในที่สุดเนี่ยค่ะเราก็จะเข้าใจได้ว่าไอ้ที่เราคิดว่าเราถูกทำอย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยจริงๆมันก็เป็นธรรมตามสมควรหรือถ้าเผื่อเราบังเอิญพบว่าเราเข้าไปอยู่ในถิ่นที่มันอันธพาลมันเป็นใหญ่ เราก็ปลีกตัวออกจากสังคมนั้นแล้วก็มาอยู่ในสังคมที่มีความเป็นธรรมมากขึ้นเราก็สบายใจและชีวิตของเราก็ก้าวหน้าขึ้นนะคะ คำถามถัดไปค่ะ หากเรามีลูกน้องที่เข้ากับคนอื่นที่ทำงานด้วยกันไม่ได้และก่อเรื่องอยู่บ่อยครั้งแบบนี้เราจะไล่เขาออกอย่างไรดีเพื่อไม่ให้เขาจองเวรจองภัยกับเราได้ต่อไป ถ้าเผื่อเขาเองเนี่ยค่ะ เขาก็ยังมีคุณงามความดีอยู่บ้างเนี่ยการที่เราจะไล่เขาออกไปเลยเนี่ยเขาก็อาจจะมีข้อบกพร่องของตัวเขาที่เขาอยู่กับคนหรือเขาจะทำงานร่วมกับคนเนี่ยไม่เป็น เพราะว่านิสัยของเขานะคะคือพูดจา มันทำให้คนเข้าใจผิดหรือว่าเข้าใจยากแล้วมันก็มีปัญหาทำให้มีการก่อเรื่องเวลาที่เขาจะต้องทำงานกับคนอื่นเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเรามีงานอะไรที่สามารถที่จะให้เขาทำคนเดียวได้ โดยที่เขาไม่ต้องไป ประสานกับคนอื่นหรืออะไรเนี่ยค่ะแล้วก็จัดให้เขาทำอย่างนั้นมันอย่างกับงานโรงพยาบาลเนี่ย บางทีงานในห้อง ที่ตรวจ เลือดตรวจปัสสาวะตรวจอุจจาระเนี่ย พนักงานที่ทำในห้องนี้เนี่ยก็จะไม่ต้องไป ประสานงานกับใคร ต่างคนต่างทำแล้วก็ถ้าเปิดทำโดยที่ไม่พูดไม่คุยเนี่ยงานมันก็จะเที่ยงตรงดีเพราะบางทีมันก็จะต้องมี ของที่จะต้องตรวจเนี่ยหลายๆอันนะคะซึ่งเราจะต้องหยดน้ำยาลงไปในหลอดที่1ที่2ที่3ที่4จนครบ10หลอดแล้วเราก็เอามันใส่เครื่องหมุนปั่นหรือทำอะไรเนี่ยค่ะถ้าเผื่ออย่างนี้เนี่ยเขาเข้ากับคนอื่นไม่ได้เพราะจะก่อเรื่องแต่เขาทำอย่างนี้เนี่ยเขาอาจจะมีความสบายใจแล้วเขาก็จะจดจ่อทำโดยที่ไม่เผลอเพราะคนช่างคุยบางคนมาทำอย่างนี้เนี่ยบางทีแทนที่จะหยดหลอดนี้แล้วก็เลื่อนไปก็หยดหลอดนี้2ครั้งอีกหลอดนึงไม่ได้หยดน้ำยาไปอีกหลอดนึงอะไรเนี่ยผลมันก็จะออกมาผิดพลาดกระจุยกระเจิงไปหมดเลย แต่ถ้าเป็นคนแบบนี้เขาทำเนี่ยเขาอาจจะทำได้ดีก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปคิดว่าถ้าลูกน้องเข้ากับใครไม่ได้เนี่ยก็ต้องไล่เขาออกเนี่ยมันก็ไม่ยุติธรรมกับเขาเหมือนกันหรือถ้าเกิดเราเอาเข้ามาทำงานกับใครบางคนที่สามารถที่จะสอนเขาได้มีเวลาที่จะแก้ไขไอ้ความที่เขาเข้ากับคนไม่เป็นเนี่ยให้เขาดีขึ้นแล้วเขาก็มีสติปัญญาที่จะอยู่กับคน ต่างประเภทกับเขาได้โดยที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็เท่ากับเรา สอนเขาด้วยแล้วก็ให้สิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์กับเขาที่เขาจะเอาไปใช้เป็นนิสัยที่ต่อไปเขาจะไปได้อยู่กับใครเนี่ยเขาก็อยู่ได้นะคะแทนที่เราจะไปคิดแต่เพียงว่า เราตีตัวออกห่างหรือว่าเราจะไม่เอาเขาไว้แล้วเพราะสังคมนี้อยู่ไม่ได้ เขาอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้เข้าไปสังคมอื่นก็ต้องมีเรื่องอีกแล้วเสร็จแล้วเขาก็ยิ่งแย่ใหญ่เลยนะคะเพราะการที่ต้องถูกออกจากตรงนี้ออกจากตรงโน้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันก็ยิ่งเจ็บช้ำน้ำใจแล้วมันก็ยิ่งซึมเศร้าแล้วมันก็ยิ่งขาดความมั่นใจในตัวเองและดีไม่ดีเขาก็อาจจะ เลี้ยงตัวเขาไม่ได้เลยก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดเรามีวิธีที่จะแก้ไขแล้วก็สอนเขาโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวเนี่ยค่ะแล้วเราก็ค่อยๆฝึกเข้าไปแล้วก็ ให้เขามีโอกาสที่จะลองผิดลองถูกแล้วเราก็แก้ไขไปเนี่ยเขาก็จะได้โตขึ้นมาแล้วก็มีหลักในใจแล้วก็ชีวิตเขาก็จะได้เป็นแก่นเป็นสารขึ้น เพราะว่าในโลกนี้เนี่ยจริงๆก็ต้องอาศัยธรรมะเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่จะทำให้มันอยู่ด้วยกันได้ด้วยความปลอดภัยนะคะแล้วก็สามารถที่จะดึงเอาศักยภาพที่ดีงามของเขาออกมาได้เพราะคนทุกคนเนี่ยค่ะมันไม่มีใครดี 100% หรือชั่ว 100% มันก็คลุกกันอยู่ทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่า ไอ้คนที่คลุกกับเราได้ดีเนี่ยมันคงมีจริตนิสัยค่อนข้างคล้ายกันเขาบังเอิญมีส่วนที่คล้ายกับเราเนี่ยน้อยมากแต่ถ้าเราพยายามดูคนทุกคนมันต้องมีของดีอยู่บ้างมันไม่มีใครอะค่ะที่จะช่วย 100% หรือดี 100% นะคะเหมือนที่ครูบาอาจารย์บอกถ้าผัสสะอะไรมากระทบเราเนี่ยไม้ท่อนหนึ่งต้องมีสองปลายและเราก็ต้องดูทั้งสองปลายเพื่อให้เราเกิดอุเบกขาที่เราจะเข้าใจอยู่ตรงกลางได้ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เนี่ยค่ะคนทุกคนที่มีปัญหาเนี่ยเขาก็มีของดีอยู่เหมือนกันถ้าเราค่อยๆมองเนี่ยเราก็จะเจอของดีของเขาแล้วก็เอามาขัดเกลาให้มันแวววาวขึ้นแล้วเขาก็จะสามารถที่จะใช้ตรงนี้เนี่ย ทำให้เขาอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขนะคะ เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าไอ้ที่เราคิดว่ามันเป็นธรรมเนี่ยมันเป็นธรรมจริงๆ แต่ถ้าว่าเราถือตามหลัก ของพระพุทธเจ้าว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอเพราะอะไรมันคือมรดกที่เราทำไว้ให้เราเองสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยค่ะมันเป็นผลของกรรมที่เราทำเอาไว้ทุกอันเลยไม่มีใครมาบันดาลให้เราไม่มี ใครที่จะมาบิดเบือนสิ่งที่เราทำได้นะคะ เราไม่ชอบสิ่งนี้เพราะอะไร เพราะมัน เป็นสิ่งที่เราคิดว่าไม่ถูกต้องเราไม่ควรต้องได้รับ เราก็ นึกบอกว่าก็มันมรดกเราทำให้เราเองอะไอ้ตอนที่เราทำเนี่ยเราก็คงไม่มีสติสัมปชัญญะเพียงพอเราถึงทำอะไรประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยแล้วพอมันเป็นผลเกิดมาเนี่ยโอ้โหเราก็รู้สึกเหมือน โลกถล่มลงมานะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเผื่ออะไรกระทบใจเราและเราคิดจะเหวี่ยงออกไปเลยเนี่ย เราต้องไม่เหวี่ยงออกไปละเพราะถ้าเหวี่ยงออกไปไอ้เรื่องอย่างนี้มันก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะต้องคับแค้นใจว่าเราถูกทำร้ายโดยที่มันไม่เป็นธรรมเลยนะคะ เรารู้ว่าหนทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีอยู่สองแพร่งเท่านั้นละแพร่งหนึ่งคือเปิดโรงงานผลิตทุกข์อีกแพร่งหนึ่งคือปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8แล้วเราก็ ไม่ต้องไปพยายามหยุดความแค้นนะคะเพราะใจที่มันสบายแล้วเนี่ยและสติปัญญามันก็เริ่มมีทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อแต่ก่อนที่เราว่ามันเป็นธรรมเนี่ยจริงๆมันไม่เป็นธรรมหรอกมันยังเป็น กิเลสอยู่เพราะฉะนั้นมันก็ไปทิ่มแทงคนอื่นเขา พอเราคิดได้อย่างนี้เนี่ยค่ะเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อถ้าเรามีสติอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้เนี่ยสติคือทางสายเอกสายเดียวที่จะพาให้เราพ้นทุกข์พอเราจะทำอะไรไป แล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ชอบมาพากลสติมันก็จะห้ามล้อเราเอาไว้แล้วเราก็จะค่อยๆพินิจพิเคราะห์พิจารณาไตร่ตรองหรือถ้าเกิดเรายังไม่แน่ใจเราก็จะตามลมหายใจเราเอาไว้ ให้ใจของเรานิ่งเป็นกำลัง ที่เป็นสมาธิที่ใจที่เป็นสมาธิแล้วพอพิจารณาอะไรมันก็จะพิจารณาได้เที่ยงตรงที่เป็นธรรมนะคะเราก็จะได้แน่ใจว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเป็นธรรมะหรือใกล้ธรรมะเข้ามาแล้ว ถ้าเผื่อเขาเองเนี่ยค่ะ เขาก็ยังมีคุณงามความดีอยู่บ้างเนี่ยการที่เราจะไล่เขาออกไปเลยเนี่ยเขาก็อาจจะมีข้อบกพร่องของตัวเขาที่เขาอยู่กับคนหรือเขาจะทำงานร่วมกับคนเนี่ยไม่เป็น เพราะว่านิสัยของเขานะคะคือพูดจา มันทำให้คนเข้าใจผิดหรือว่าเข้าใจยากแล้วมันก็มีปัญหาทำให้มีการก่อเรื่องเวลาที่เขาจะต้องทำงานกับคนอื่นเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเรามีงานอะไรที่สามารถที่จะให้เขาทำคนเดียวได้ โดยที่เขาไม่ต้องไป ประสานกับคนอื่นหรืออะไรเนี่ยค่ะแล้วก็จัดให้เขาทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปคิดว่าถ้าลูกน้องเข้ากับใครไม่ได้เนี่ยก็ต้องไล่เขาออกเนี่ยมันก็ไม่ยุติธรรมกับเขาเหมือนกันหรือถ้าเกิดเราเอาเข้ามาทำงานกับใครบางคนที่สามารถที่จะสอนเขาได้มีเวลาที่จะแก้ไขไอ้ความที่เขาเข้ากับคนไม่เป็นเนี่ยให้เขาดีขึ้นแล้วเขาก็มีสติปัญญาที่จะอยู่กับคน ต่างประเภทกับเขาได้โดยที่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน แทนที่เราจะไปคิดแต่เพียงว่า เราตีตัวออกห่างหรือว่าเราจะไม่เอาเขาไว้แล้วเพราะสังคมนี้อยู่ไม่ได้ เขาอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้เข้าไปสังคมอื่นก็ต้องมีเรื่องอีกแล้วเสร็จแล้วเขาก็ยิ่งแย่ใหญ่เลยนะคะเพราะการที่ต้องถูกออกจากตรงนี้ออกจากตรงโน้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันก็ยิ่งเจ็บช้ำน้ำใจแล้วมันก็ยิ่งซึมเศร้าแล้วมันก็ยิ่งขาดความมั่นใจในตัวเอง ในโลกนี้เนี่ยจริงๆก็ต้องอาศัยธรรมะเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่จะทำให้มันอยู่ด้วยกันได้ด้วยความปลอดภัยนะคะแล้วก็สามารถที่จะดึงเอาศักยภาพที่ดีงามของเขาออกมาได้เพราะคนทุกคนเนี่ยค่ะมันไม่มีใครดี 100% หรือชั่ว 100% มันก็คลุกกันอยู่ทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่า ไอ้คนที่คลุกกับเราได้ดีเนี่ยมันคงมีจริตนิสัยค่อนข้างคล้ายกันเขาบังเอิญมีส่วนที่คล้ายกับเราเนี่ยน้อยมากแต่ถ้าเราพยายามดูคนทุกคนมันต้องมีของดีอยู่บ้างมันไม่มีใครอะค่ะที่จะช่วย 100% หรือดี 100% นะคะเหมือนที่ครูบาอาจารย์บอกถ้าผัสสะอะไรมากระทบเราเนี่ยไม้ท่อนหนึ่งต้องมีสองปลายและเราก็ต้องดูทั้งสองปลายเพื่อให้เราเกิดอุเบกขาที่เราจะเข้าใจอยู่ตรงกลางได้ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เนี่ยค่ะคนทุกคนที่มีปัญหาเนี่ยเขาก็มีของดีอยู่เหมือนกันถ้าเราค่อยๆมองเนี่ยเราก็จะเจอของดีของเขาแล้วก็เอามาขัดเกลาให้มันแวววาวขึ้นแล้วเขาก็จะสามารถที่จะใช้ตรงนี้เนี่ย ทำให้เขาอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขนะคะ